สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ กัลจะมาสอนวิธีเย็บสายกระเป๋าเนาะ เห็นมีหลายๆคนนะคะ มีปัญหาว่าเย็บสายแล้วมันชอบปลิ้นไปปลิ้นมาไม่เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยววันนี้กัลจะมาทำให้ดูเนาะ ว่าเราจะแก้ปัญหาตรงนี้ได้ยังไง วิธีที่หนึ่งนะคะ คือกลัดเข็มหมุดค่ะ กลัดให้มันเท่ากันแบบนี้เลย ไม่ให้มันดิ้นเลยนะคะ เนี่ย แล้วก็จับมันให้มันเท่ากัน แบบนี้เลย ทีนี้เราเอาไปเย็บทั้งสองข้างดูนะคะ เวลาเย็บนะคะ เราก็ใช้นิ้วเราประคองทั้งสองข้าง ไม่ให้มันปัดไปปัดมาเนาะ แค่ประคองนะคะ ไม่ต้องกดทีนี้เราก็มาเย็บอีกฝั่งหนึ่ง กะระยะให้เท่ากันทั้งสองข้างนะคะ สายเราจะได้เรียบร้อย เสร็จแล้วค่ะ วิธีที่หนึ่ง เห็นไหม เส้นตะเข็บของเรา เรียบร้อยไหมคะ ไม่ปลิ้นไปปลิ้นมาเนาะ ต่อไปเป็นวิธีที่สองนะคะ วิธีที่สอง เราจะมาเนากันค่ะ นี่นะคะ เนาแบบนี้นะ ทีนี้เราก็นำมาเย็บทั้งสองฝั่ง เหมือนเดิมนะคะ เวลาเราเย็บเนี่ย เราก็ใช้นิ้วเรา กั้นระยะไปในตัว ประคองไว้ทั้งสองข้าง หันมาเย็บอีกฝั่งหนึ่ง ให้กะระยะให้เท่ากัน แบบนี้นะคะ เห็นนิ้วกลางกันไหม กันจะกั้นไว้สองข้างแบบนี้นะคะ ประคองสายไว้ พอเย็บออกมาแล้วก็จะได้แบบนี้นะคะ เห็นไหม รอยเย็บของเราก็จะสวย สายของเราก็จะเนียบนะคะ ไม่ปลิ้นไปปลิ้นมา ต่อไปเป็นวิธีที่สาม วิธีที่สามก็คือ อันนี้ค่ะ กาวสองหน้านั่นเอง แล้วก็แปะกาวลงไปเลย ด้านในนะคะ แปะมันลงไปแบบนี้เลย จากนั้นเราก็แกะ กาวตรงนี้ออก แกะกระดาษออกนะคะ แล้วก็ประกบ ประกบผ้าลงไป แค่นี้ค่ะ ทีนี้เราก็นำไป เย็บทั้งสองฝั่ง แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับวิธีเย็บแบบที่สามนะคะ ก็ถ้าใครสะดวกแบบไหนก็ใช้วิธีนั้นเลยเนาะหาวิธีที่เราทำได้แล้วก็ ถนัด นะคะ ยังไงก็ ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนี้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ